可知我相思苦，随那流水呀寄给你，再问几度花落时。
ลูกชิ้นยักษ์
นั่นแหละ เอาห้าไม้
สวัสดีครับ พบกับนักเขียนตัวอักษร มังกรศิลป์ชาแนลอีกครั้ง คลิปนี้เรามากันที่ตลาดร้อยปีสามชุก อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สามชุก คือตัวอย่างความเข้มแข็งเชิงอนุรักษ์ของตลาดชุมชนเก่าแก่ ยืนหยัดยาวนาน นี่คือความโดดเด่นของตลาดร้อยปีสามชุกนะครับ ผมได้เก็บประวัติมานิดหน่อย จะเล่าให้เพื่อนๆฟัง โดยอ้างอิงจากนิราศสุพรรณบุรี ของสุนทรภู่นะครับ สามชุกแต่เดิมเรียกว่าท่ายาง
แมวขายของ
มีชาวบ้านจากทางทิศตะวันตกนำของป่ามาขาย แล้วก็มาจากทางเหนือ ทางทิศใต้ เอาของมาค้าขายกันนะครับ
โน่น เราไปสั่งเราไปถ่ายมาแล้ว
ช่วงเวลาว่างที่รอขายของ
ก็ตรงไปไงเมื่อกี้เนี่ย
ก็ได้ตัดไม้ไผ่มาสานเป็นภาชนะ
ป้ายข้างบน ตลาดสามชุกตัวใหญ่
คล้ายตะกร้า
มาใครอยากถ่ายก็มา
ไว้ใส่ของเรียกว่ากะชุกนะครับ
ขอบคุณครับ
ชาวบ้านจึงเรียก ว่าสามชุก มาจนถึงปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นเรียกว่าสามแพร่ง
อมลูกชิ้นอยู่
เรียกไปเรียกมากลายเป็นสำเพ็ง ตอนหลังสำเพ็งก็หายไป กลายเป็นสามชุกจนปัจจุบันนะครับ ปีพ.ศ. 2552 ตลาดสามชุกได้รับรางวัลอนุรักษ์ระดับดี ในโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก จากองค์การ ยูเนสโกนะครับ หรือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
กลิ่นรสชาติกาแฟเลย
สามชุกปัจจุบันได้ถูกส่งเสริมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตั้งอยู่ติดแม่น้ำท่าจีน การเดินทางใช้ทางหลวงหมายเลข 340 สุพรรณบุรีชัยนาทนะครับ เป็นตลาดห้องแถวไม้ ของคนไทยเชื้อสายจีน สมัยก่อนมีโรงสีเป็นจุดสำคัญในการค้าขายข้าวนะครับ คือเก็บภาษีได้เยอะ ขุนจำนงจีนาลักษ์ เป็นนายอากรเก็บภาษี และเป็นเจ้าของตลาดคนแรกนะครับ บ้านไม้ลายฉลุ ของขุนจำนงจีนาลักษ์ ยังคงความสวยงามอยู่ บ้านท่านตอนนี้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนสามชุกแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปชอบ ตามส่ง แม่น้ำท่าจีน อู้ปลาใหญ่ หนาวหนาวหนาว หนาวแมมมานี่แมม มันจะไปก่อน หนาวหนาว หนาว ค่อยๆเงียบๆมานี่ มันเป็นมังกรโคโมโด เร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็วคานแล้วไปแล้วเนอะจะเข้จะเข้ ลิงจริงมาแล้ว นี่นี่นี่หางไปนู้นไปนู้นหางมันอยู่นู้นหางนู้นหางนู้นเห็นไหม นู่นหางอยู่นู้น
โอ้ใช่
นี่ แต่มันใหญ่นะนี่ เขาเรียกตัวเงินตัวทอง ให้โชคให้ลาภ
เฮงเฮงเฮง
ใหญ่ดีว่าตัวเนี้ย <laughs> คานอยู่นะ ไปไหนจะไปไหนครับ ไปไหนครับ อุ้ยลิ้นยาวอ่ะแลบออกมาดู เนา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 มานี่ออกมาแล้วออกมาแล้วตัวมันยาว นู้นเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวมันใหญ่ ปกติมันวิ่งไวนะแต่ตัวเล็กกว่านี้เท่าที่เคยเห็นนะ
ก็ไม่วิ่ง
เขาวิ่งเขาขับทันนะเราวิ่งหนีไม่ทันนะ
นี่ก็บอกตกปลา
เหรอ เหรอ
จับเจ้านะ
เหรอ
เจอเห็นเขาตกปลาอยู่
ไว
ขอให้พี่โชคดีนะครับ เอาหลวงพ่อมุ้ยให้พี่ไปตั้งแต่84นี่อ่ะ ไปเก็บเทียบที่วัด ติดประมาณ12 กิโลอยู่ในโรงแก้ว84หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เดี๋ยวให้วันนี้ เรื่องจริงนะเนี่ย ให้พี่ไปเทียบ300 ชุดเลยแค่นี้84นะ มีแค่นี้นะครับ พี่ไม่มีแล้วพี่ผมเชื่อพี่ ครับ ไม่เยอะหรอกครับเพราะมันงวดสุดท้ายแล้วพี่เป็นตำนาน
เอาเราเย็บบ้าน กลับก่อนนะคะเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
อ่ะ บอกลา FC ดิทำไง
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวมาทางนี้หน่อยนะบอกลา FC อย่าเพิ่งบอกว่า
โอเคเดี๋ยวเราพูดเอง
<laughs> บอกว่า
ไม่เดี๋ยวเราพูดเองเดี๋ยวเราค่อยตัด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องไอ้คลิปอะไรนะ ช่องอะไร อิ่มอร่อยมากเลยค่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มังกรศิลป์ชาแนลแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
2 1
กลับกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
可知我相思苦，随那流水呀寄给你，再问几度花落时。